Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลกให้โลกยิ้ม กัฟผู้ผลิตพลังงานชั้นนำของไทยสร้างพลังงานสร้างความเป็นไปได้ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีวางจำหน่ายแล้วที่ King Power Big C ราชดำริ Foodland Gourmet Market Cafe Amazon และช่องทางออนไลน์ชั้นนำ หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าแม่ครับ อากาศเย็นๆสบายแบบนี้ผมง่วงนอนมากเลยครับแม่
มากับสายฝนเลย
<laughs> แต่ว่ายังง่วงนอนไม่ได้เพราะว่าแม่จะพามาดู ผ้าฝ้ายทอมือ
<laughs> นี่คือเฮือนหอมฮักหอมแหง
เฮือนฮอมฮักฮอมแหง
หอมฮักหอมแหงแปลว่าร่วมแรงร่วมใจ
อ๋อก็คือชุมชนบ้านแม่กษาเขาร่วมแรงร่วมใจ
สร้างเฮือนนี้มา ใช่ ใช่
เราเข้าไปดูผ้ากันดีกว่า
หอมฮักหอมป่าไปดูกันทอผ้า
แม่เขากำลังทอกันอยู่เลยใช่ไหมครับ ผ้าที่นี่เนี่ยเขาทอเป็นลายอะไรครับแม่
อ๋อมีลายมีสองลายมีลายดอกแก้วกับลายสร้อยดอกหมาก
ดอกแก้ว สร้อยดอกหมากโอ้ชื่อเพราะจังเลย
สร้อยดอกหมากใช่
สวัสดีจ้าแม่ สวัสดีครับ
อันนี้คือ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับทอลายเดียวกันไหมครับแม่
อันนี้ลายตาล
ลายตาลนะแม่
ตอนนี้เราลายตาลตรงนี้นะ
ลายธรรมดาอ๋อ
ลายตาลลาย
เราส่งไปขายแล้วครับแม่หรือว่ายังไงครับแม่
อ๋อส่งไปขายเวลาจัดนิทรรศการหรือว่าขายจำหน่ายตรงศูนย์ได้เลยนะ
อ๋อ ครับ แล้วการเลือกลายทอเนี่ยเราเลือกจากอะไรครับแม่เลือกยังไงครับ
ก็อยู่ที่แม่ขันแก้วเนาะที่เป็นคนออกลวดลาย
อ๋อ
ต้องเรียง
ลวดลาย
ครับ
ขึ้นได้ก่อนจ้ะ
คือต้องมานั่งเรียงเส้นได้ก่อนถึงจะเริ่มทอได้ผืนหนึ่งนี่ใช้เวลานานไหมครับแม่
ใช่เส้นได้ก่อน แต่ผืนได้ละ
ครึ่งเดือนอะครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนโอ้ครึ่งเดือนก็ได้หลายผืนอยู่
ผืนยังไม่ถึง ลายผืนอยู่
ก็ได้หลายผืนอยู่เนาะ
ครึ่งเดือนประมาณ5 ผืน
โอ้ยเร็วใช้ได้นะแม่
ใช่ใช่ 13ขั้นตอน
13 ขั้นตอนโอ้โห
13 ขั้นตอน 13ขั้นตอน
ท้อเลย คือ มันเส้นได้เป็นร้อยๆเป็นพันๆเส้นนะแม่
ใช่ผ้าถุงผืนเนี่ยใช้ 2,000 เส้น
2,000 เส้น
2,000 เส้น
โอ้โห
ต่อทีละเส้นนะต่อได้ทีละเส้นเหมือนตรงเนี้ยต่อทีละเส้น
ก็นั่งทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ใช่
โอ้
ก็เพลินเพลินเอาลองไหม
สวยจังเลย
ยุ้ยลองไหม
ได้ไหมแม่อะ ถ้าแม่พูดขนาดนี้แล้วอ่ะขอลองหน่อยนะแม่นะ โอ้โหมันดูเล็กไปสำหรับผมหน่อยแล้วนะโอ้โห โอ้โห ทำยังไงครับแม่
เหยียบขวา
เหยียบนะขวาอยู่ไหน อันตรงนี้จะขึ้นมา เอานี้กำนี้กระสวย อ๋อแล้ว
เอาพุ่งมาพุ่งมาพุ่งมือรับ
ลอด ปู้
พุ่งมา
ปู้อย่างเงี้ยแม่
เออ
แล้วก็เอาขึ้นมา
เนี่ย
สองครั้ง แล้วก็เอาคืน
เหยียบ ซ้าย
ปุ๊บแล้วก็ปล่อยขวา สลับแล้วก็แม่ก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันเลย โอ้โห ตึงหลังหน้าดูเลยแม่นะเนี่ย ขอบคุณแม่แม่มากเลยครับขอบคุณมากๆเลยครับแม่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆเลยครับแม่โหแม่แม่ครับมาตรงนี้เลยวันนี้ก็ถือว่าได้เรียนรู้หลายอย่างนะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้ลองทอผ้าแบบฉบับดั้งเดิมของบ้านแม่กษาที่นี่
ม่วนก่อ ม่วนสนุกก่อ
ม่วนไหมว่าสนุกไหม ม่วนม่วนสุดท้ายแล้วแม่แม่มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายไหมสำหรับคนที่เขาอยากมาลองท่องเที่ยวแนวชุมชนแบบนี้บ้างครับแม่
ม่วน ก็ต้องมาเหมือนคุณโจเอียเนาะคือแอลน้ำตกพอน้ำฮ้อนนอนแม่กษาและก็จะมาชมผลิตภัณฑ์ชม
ครับ อ๋อ ใช่ ใช่
ไอของดีตรงนี้เนาะนะคะ
อ๋ออย่างที่แม่บอกไปว่าที่นี่เนี่ยยังมีเรื่องราวของน้ำพุร้อนเดี๋ยวจะพาไปดูกันขอบคุณแม่อู๊ดมากเลยครับ
ค่ะ
น่ารักมากเลยแม่วันนี้ ม่วนมากม่วนใช่ไหม ม่วนม่วนเหลือเกิน
ม่วนก่อม่วนก่อ
ม่วนก็แล้วอาหารก็ล่ำ เนาะ
<laughs>
ทริปนี้เนี่ยถือว่าเป็นการจบทริปที่ฟินมากๆเลยครับทำกิจกรรมมาตลอดทั้งวันเมื่อยขาเราก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเอาขาแช่ลงน้ำพุร้อนแม่กษาตอนนี้เนี่ยอุ่นกำลังดีเลยซึ่งแม่อูเล่าให้ฟังว่าในช่วงหน้าหนาวที่นี่เนี่ยจะมีคนนั่งเรียงแบบนี้เต็มเลยนะครับแล้วก็จะนั่งสัมผัสบรรยากาศควันของไออุ่นแล้วก็น้ำที่แช่ได้สบายเท้าทั้งวันวันนี้นะครับผมได้ลองทำขนมบ้องขนมไทยโบราณที่ผมเองก็ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนรสชาติก็อร่อยมากๆหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลองไปตำข้าวควบโอ้โหเหนียวติดมือสนุกสนานทำร่วมกับแม่ๆทั้งหลายแล้วก็ได้ไปกินนะครับเขาเรียกว่ายำปู่ย่า เป็นการใช้ไก่บ้านมาฉีกผสมผสานกับน้ำพริกของที่นี่อร่อยไปอีกแบบอยากให้เพื่อนๆได้ลองมาทานแบบนี้แล้วจบด้วยการไปดูแม่ๆเขาทอผ้าฝ้ายด้วยมือนะเป็นเครื่องแบบโบราณเลยถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากมาเที่ยวแบบนี้สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างในขณะนี้นะครับจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางเที่ยวทั้งทีต้องเที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้โจอี้ขอตัวแช่น้ำร้อนสบายๆแบบนี้บ๊ายบายครับ ผมยังอยู่ที่แม่สอดจังหวัดตากแต่ว่าพาเข้าเมืองมาเช้าๆนี้จะเริ่มต้นด้วยร้านโรตีโอ่งเจ้าแรกในไทยก็ว่าได้ ชุมชนตรอกบ้านจีน ที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่สมัย100 กว่าปีที่แล้วนะครับเขาเล่ากันมาว่าในอดีตเนี่ยจะมีการค้าขายระหว่างคนจีน และก็คนพม่า ถึงขนาดมีแบบแปลนบ้านให้ได้ดูกันด้วย ว่าบ้านเป็นยังไง ขอขอบคุณ King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน